ทุกคน วันนี้เราอาจจะต้องจบเกมนี้เพียงเท่านี้ มันไม่ผ่านแล้วทุกคน <laughs> ช่วยฉันด้วย สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Plant versus Zombie นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ท้ายๆเกมแล้วทุกคน เหลืออีกแค่ไม่กี่ด่านก็จะถึงด่านบอสแล้ว เอาละตอนนี้เราอยู่ในด่านที่ ยี่สิบห้า ค่ะ หลังๆมีความรู้สึกว่าเราเล่นได้ flow ขึ้นนะคะ เล่นได้ง่ายขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าเรามีต้นไม้ที่ที่ต้องซื้อไง เออ มันก็เลยดูแบบ หรือเกมนี้มันบังคับอะว่า เอ๊ะถ้า you ไม่ซื้อนะ you จะผ่านยากมากเลยนะคะ สำเนียงอินเดียฉันมาจากไหนล่ะเนี่ย เอาละค่ะ ไปด่านที่ ยี่สิบห้า กัน อย่างว่านะคะ เราได้ค้นพบแล้วนะคะว่า Pea Shooter กับ Torchwood เนี่ย ยั่งยืนจริงๆทุกคน ดังนั้น สอง อันนี้นะคะ จะทำให้เกมนี้เนี่ย เราเล่นไปยันท้ายเกมได้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติมันเลือกได้ ฉันก็จะเลือกแบบนี้ตลอดไป part หน้าก็จะเลือกแบบนี้ตลอดไป พูดเล่นนะ เผื่อมันมีอันไหนที่มันดีกว่า เอาละค่ะ เราเลือกต้นไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว งั้นไปกันเลย เหมือนเดิมค่ะ การวางก็จะเหมือนเดิมที่เราเล่นเมื่อไม่นานมานี้ ก็คือ Pea Shooter วางสุ่มก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่ามันถูกต้องจริงๆ <laughs> เดี๋ยวก็คือว่าโชคดีมาก แต่มันไม่เคยถูกไงทุกคน อ่ะไม่เป็นไร ทุกครั้งที่วาง Pea Shooter ก็จะวางทานตะวันไปด้วย เออ โอเค วาง Pea Shooter แล้วก็วางทานตะวันไปด้วย อ่ะ เดี๋ยว โอเค เป็นการจัดเรียงได้ดีมากเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยว แต่ว่าหลังจากนี้วาง Torchwood ด้วยก็ดีนะเนี่ย ไม่ได้ต้องวาง Pea Shooter ให้ได้ครบทุกอันก่อน เออ เออ ทานตะวัน ฮึบ ฮึบ ฉันอยากได้เงิน ฮึบ โอเค วางอันนี้ อันนี้วาง Torchwood เลย โอเค โอเค เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว อ้าว เดี๋ยว อะไรเกิดอะไรขึ้นวะ เมื่อกี้ทำไมมันมีไฟอะไร ฉันงง ฉันงง มัน มัน มันมีไฟอะไร ฉันงงมากเลย เดี๋ยวใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะ ฉันงง ฉันงง ฉันกำลังงงอยู่ เดี๋ยวฉันใช้ใช้กระถิน เอา ฉันไม่ได้เอากระถินมาทุกคน ฉันไม่ได้เอากระถินมา แป๊บหนึ่ง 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 ทุกคน ทุกคน แป๊บหนึ่งนะ กระถิน เอา ฉันเอากระถินมา ฉันลืม ฉันลืม ฉันเอากระถินมา แป๊บหนึ่ง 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 ฉันเอามา ใครบอกฉันไม่เอามา ฉันเอามา โอเค อยู่ อยู่แล้ว เรียบร้อย นี่แม่เหล็กตรงนี้ นี่แหละค่ะ ที่เราต้องการจะจัดเรียงเนี่ย อยากรู้ว่ารอบนี้เราจะจัดเรียงได้แบบสวยงามหรือเปล่า เดี๋ยว เดี๋ยว ใจเย็นๆ เดี๋ยวใจเย็นๆ โอเค รอด รอดอยู่ รอดอยู่ทุกคน อ้าวยังจัดเรียงไม่เสร็จเลยว้าเสียดายจังนี่นะคะเราจะจัดเรียงแบบนี้ทุกด่านเลยนะคะแล้วก็จะเป็น pea shooter เรียงๆมาอย่างนี้แม่เหล็กเรียงๆมาอย่างนี้นะคะโอเคถ้าเกิดเขาให้เราเลือกต้นไม้ไปนะต่อไปด่านที่ยี่สิบหกโอ้โหด่านนี้ต้องป้องกันแล้วมามาอยู่ข้างหน้าอย่างนี้เนี่ยนะอืม โอ้แล้วก็มีตัวกากระทั่วด้วยโอ้โห ต้องใช้ booster ไหมทุกคนเฮ้ยเอาตัวนี้ไปเหอะดีไหมเอาตัวนี้มาปกป้องดีไหม เออเห็นมีคนบอกว่าตัวนี้มันป้องกันไอ้กากันทั่วนี้ด้วยอะโอเคค่ะเราเอาต้นไม้ไปประมาณนี้นะไปกันเราต้องใช้ booster อันนี้ให้เป็นประโยชน์นะทุกคนอย่าเพิ่งหลุดนะแป๊บหนึ่งโอ้เดี๋ยว เฮ้ยฉันเสีย booster ไปฟรีๆเลยทุกคนไม่ได้การไม่ได้การเอาใหม่ก็หยิบ plant food แล้วมาชกตรงนี้ แล้วยังไงต่อ แล้วก็ไม่มีตังค์แล้วก็ตายข้างล่างอะไรเนี่ยฉันหงุดหงิดแล้วทุกคนเออเออเออคือ เออเอาอันนี้พลังป้าม ตายอยู่ดีวะตายอยู่ดีทุกคนนี่มันเกมอะไรกันเนี่ยมันเกมอะไรกันหรือว่าเราจะมาใส่ไอตัวนี้ดูเพราะว่าตัวนี้เรามี booster ด้วยทุกคนลองดูไหมเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันงงฉันงงฉันฉันตกใจแป๊บนึงฉันจะทำอะไรต่อไปมันจะตายแล้วทุกคนแป๊บนึงใส่ plant food ตรงนี้ ใส่ plant food ตรงนี้โอเคเออนั่นไงฉันฉันมันไม่ทันจริงๆเลยอะเล่นไหมทุกคน วันนี้ เราอาจจะต้องจบเกมนี้เพียงเท่านี้ มันไม่ผ่านแล้วทุกคน <laughs> ช่วยฉันด้วยฉันติดอยู่ด่านนี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน booster ฉันเสียไปหลายอันแล้วฉันจะยังไงกับด่านนี้ดีเนี่ยวันนี้พักไปก่อนดีไหมหรือฉันเอากระเทียมไปอาจจะ work ก็ได้ทุกคน เอากระเทียมไป อาจจะ work ก็ได้อะ ฮึบ ฮึบ เออให้มันแบบดันมาอยู่ฝั่งนี้ อาจจะ work ทุกคน ตรงนี้ก็เอาแบบ damage แรงๆไปเลย อ่ะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ นี่เนี่ยให้มันดันส่วนข้างบนเนี่ย มันจะตายไหมวะ อ่ะให้มันเตะไปเอาเดี๋ยวมันเตะกระเทียมไปด้วยดีวะ แม่งเตะกระเทียมไปด้วยวะ อย่างนี้ไม่ดีเลยนะ เออเออให้มันเตะไป เออให้มันเตะไปเออ ทำไมไม่เตะอันนี้ไปด้วยอ่ะ อันนี้กระเทียม อ่ะโอเคโอเคโอเค ฮึบฮึบ โอเคโอเคก็ยังดีก็ยังดี เราจะต้องป้องกันอันนี้ให้ได้ มากๆเลย เดี๋ยวแถวบนอะ แถวบนแถวบนแถวบน เดี๋ยวเราใช้กระถินก็ได้ถ้าเกิดสมมติไม่มีตังค์ ฮึบ แถวบน แถวบน อ่ะ ย้อนเวลาแป๊บนึงนะคะ ฮึบ โอเค แถวนี้เราต้องตั้งใจมากๆเลยนะทุกคน แถวเนี้ย เนี่ย เนี่ย แถวเนี้ย เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างหน้าทุกคน อาจจะต้องใส่สองอัน โอเค โอเค โอเคไหม น่าจะไหวอยู่นะ เฮ้ย โอเค โอเค เกือบ เกือบตาย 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 เดี๋ยว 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 ฉัน ฉันต้องคอยดูแป๊บหนึ่ง เงินก็ไม่ค่อยมีว่ะ ฉันไม่ค่อยได้ปลูกทานตะวันไงเลยไม่ค่อยมีเงิน เนี่ยต้องระวังแถวนี้ให้มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวแถวนี้ฉันก็ต้องทำ แถวนี้ใส่พลังพิเศษ ปึ๊บ อันนี้ใส่ปึ๊บ ตายก่อน ใจเย็นๆ โอเค แถวนี้จะยังไงเนี่ย ช็อตสิคะ อย่าให้มันมีชีวิตอยู่ เออ โอ้ no สวรรค์ทรงโปรด ขอบพระคุณที่ทำให้ฉันได้ชนะด่านนี้ <sighs> ฉันรู้สึกเหนื่อย โอเคค่ะ เราได้ต้นไม้มาอีกต้นหนึ่งนะคะ เป็นต้นแครอทนะคะ ต่อไปเป็นด่านที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วค่ะ ด่านนี้นะคะ เขาให้มาเป็นสายพานนะคะ เฮ้ย ด่านเมื่อกี้ยากมาก ยากจนใจฉันเนี่ย เต้นตุ่มๆต่อมๆ โอเค จะมาอย่างนี้ใช่ไหม มาอย่างนี้ใช่ไหม เตะมาเลย เตะมาเลย เอ้ย อันนี้มันก็กระเทียมแม่งก็เตะว่ะ ไม่ได้ ไอ้พวกนี้นี่มันไม่ดีเลยทุกคน เอ้ย ใจเย็น ใจเย็นๆ รูด โอเค อ่ะ มา มา ทุกคน ได้อยู่ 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 ทุกคน ฉันอาจจะเรียงไม่สวยนะ เพราะว่าฉันคิดอะไรไม่ค่อยทัน เฮ้ย ปึ๊บ เอ้ย แครอทนี่เอาไว้ทำอะไรวะ เอาไว้ปลูก มันปลูกตรงไหนนี่ฉันยังไม่รู้เลยอะ ปลูกตรงไหนวะ ทำไมปลูกตรงพื้นไม่ได้อะ หรือว่าต้องเอามาใส่ตัว อะไรวะเนี่ย เอาใส่ ปลูกตรงไหนเนี่ย แครอทเนี่ย ให้มาทำไมเนี่ย ฮะ ทำไม เดี๋ยวนะ ทำไมกดแล้วมันขึ้นไอเนี่ย คืออะไร อ๋อ คือมันจำลองเหรอ เลียนแบบเหรอ มันเลียน เลียนแบบต้นไม้ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย อย่างงี้ก็ดีดิ สมมุติว่าต้นไม้ที่มันราคาแพงๆ เราก็เอามาจำลองได้เลย โอเค อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ จำลองอะไรดีอะ เดี๋ยวนะ ต้องกด กด กดตัวนี้ กดตัวนี้เหรอ เดี๋ยว ยังไงวะเนี่ย ใช้ยังไงฉันงงแล้วเนี่ย เดี๋ยว ฉันงง เฮ้ย มีตัวถือไอ้วิทยุมาด้วยทุกคน เดี๋ยวฉันใช้พลังก่อน ฟืบ ฟืบ เดี๋ยวนะทุกคน ฉันงงกับการใช้แครอทนี่ไง มันกดแล้วมันจะขึ้นเหรอ เนี่ยกดแล้วมันจะขึ้นต้นไม้ที่แบบว่า เนี่ยมันขึ้นตรงต้นไม้อย่างงี้ให้ โอเค เออ เป็นข้างล่างอีกอะ อ่ะ สับไปสับมา เนี่ยกด พอกดแครอทนะคะ มันจะขึ้นต้นไม้อย่างงี้ให้ แล้วเราก็เลือกใช่ปะ โอ้ อย่างงี้ไม่ดีเลยอะ เพราะว่ามันไม่ได้เลือกในจุดที่เราจะต้องการวางไว้ อ๋อ โอเค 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 คือ โอเค คือไม่รู้ <laughs> โอเค คราวหน้าเราเอามาดูแล้วกันนะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวขอไปรับรางวัลแป๊บหนึ่งนะคะ ยิ่งเล่นยิ่งยากนะ บางด่านก็ยากจนแบบว่าเหงื่อตกว่าทำไมไม่ผ่านสักทีนะ บางด่านก็ง่ายแสนง่ายเหลือเกิน นี่ยังแค่ระดับสี่พลิก แล้วระดับห้าพลิกล่ะ ฉันจะเป็นยังไง อันนั้นไม่ค่อยคิด คิดวันปัจจุบันก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามชม เจอกันใหม่ part หน้าค่ะ บ๊ายบาย